วันนี้คุณครูน้ำฝนมีใบกิจกรรมให้เด็กๆทั้งหมดสองใบนะคะสองใบ มาดูใบที่หนึ่งเหมือนอันนี้เลย เหมือนตัวนี้เลย ใครจำไม่ได้ว่าระบายสีแบบไหนคุณครูน้ำฝนจะเอาตรงนี้ไว้ให้ดูเข้าใจไหมคะ แบบนี้เลยเป็นอาหารหลักห้า ห้าอะไร ห้าหมู่อาหารหลักห้าหมู่นะคะระบายให้เหมือนกันเลยระบายแบบนี้นะคะ ทีนี้ใบที่สอง
ไม่เอาละ
ใบที่สองกิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆวงกลม ภาพอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์อะไรบ้างมาดูกัน
ขนมไม่
อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่ไม่ได้อยู่ในหลักห้าหมู่อันนี้ ภาพที่หนึ่งมีปลาในนี้มีปลาไหมคะ
ไม่มี
มีแสดงว่ามีประโยชน์ไหม อ่าแสดงว่าเขามีประโยชน์ก็ไม่ต้องวงกลมภาพที่สองเขาเป็นถุงขนม ถุงขนมในนี้มีถุงขนมไหมคะไม่มีแสดงว่าเขาไม่มีปลา ไม่มีประโยชน์ ภาพสุดท้ายคือข้าวในนี้มีข้าวไหมคะ มีแสดงว่าเขามีประโยชน์ทีนี้ก็รู้ว่าเราต้องวงกลมภาพอะไรคะ ภาพถุงขนมอ่าข้อที่สองกล้วยกล้วยในนี้มีไหมคะมีแสดงว่าไม่ต้องวงกลมส้ม ส้มมีไหมคะส้มมีประโยชน์ไหมมี ต่อมาเป็นลูกอม ลูกอมมีประโยชน์ไหมคะไม่มีประโยชน์จะทำให้อะไรผุ ทำให้ฟันผุเลยทีนี้ข้างล่าง
จะไอเพื่อนเลย
ค่ะอายเพื่อนเลยนะใครฟันผุไฟหล่อนะอาต้าทำดี
แค่หนูดังขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะต่อมาข้อสุดท้าย มะเขือเทศมะเขือเทศมีในนี้ไหมคะ มี ต่อมา น้ำอัดลมมีประโยชน์ไหมคะ ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าถ้าเรากินเยอะจะทำให้เป็นอะไรคะ
เอาไว้ปวดไส้
ทำให้ปวดท้องไหนใครชอบทานน้ำอัดลม อ่า ต้องไม่ต้องทานน้ำอัดลมน้ำในน้ำอัดลมนะมีแก๊สด้วยมีน้ำตาลจะทำให้เด็กๆปวดท้องแล้วก็ฟันผุนะคะไม่ต้องทานนะ
ด้วย
อ่า แล้วก็ลำไส้ด้วยไม่ดีนะเด็กๆทานเยอะๆเดี๋ยวไส้รั่วนะก็มีแก๊สนะคะต้องไม่ทานน้ำอัดลมนะ
พ่อไม่กินได้แต่เด็กกินไม่ได้
อ่า อ๋อเด็กกินไม่ได้เพราะเด็กยังอ่อนแออยู่
กินได้
ค่ะต่อมา
แม่หนูชอบกิน
แสดงว่าน้ำอัดลมมีประโยชน์ไหมคะไม่มีประโยชน์เลยต้องวงกลม
น้ำผลไม้ ประโยชน์
แล้วก็มี นม นมในนี้มีไหมคะ มีแสดงว่ามีประโยชน์อ่ะมาทบทวนเขาให้วงกลมอาหารที่ไม่มีประโยชน์ พอเด็กๆได้ไปงานแผ่นนี้ไปเด็กก็ไปปั๊มสัญลักษณ์ตัวเองจากนั้นก็ให้วงกลม
โอเค
เอาดินสอวงกลมภาพที่ไม่มีประโยชน์นะคะ
ไม่มี
แล้วจากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ไหนใครทำได้ยกมือ เก่งมากเมื่อเช้าคุณครูยุสอนปรบมือเยี่ยมไหนปรบมือเยี่ยมให้คุณครูน้ำฝนดูหน่อยหนึ่งสองสามเยี่ยมเอาใหม่หนึ่งสองสามเยี่ยมเก่งมากอ่าเดี๋ยวคุณครูอ่าเด็กๆพนมมือขึ้นมาค่ะ ทักทายกันตอนเช้าก่อนนะคะ เด็กๆทำความเคารพคุณครูค่ะสวัสดีค่ะคุณครูน้ำฝนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆนั่งสมาธิก่อน เราต้องฝึกสมาธิก่อนนะคะเราถึงจะเรียนรู้เรื่องเนาะอ่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็นดังนภาอากาศ อันว่างเบาสมาธิหลับตาลงไปค่ะ ทำสมาธิหลับตาซ่อนตาดำไว้ใครไม่ทำ ใครไม่ทำ หนึ่ง ใครไม่ทำสมาธิเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะ เอามือไว้ที่ตักนั่งตัวตรง หลับตาลงไป ฝึกสมาธิสิคะเมื่อเช้าไม่มีใครฟังเลยคุณครูน้ำฝนมองอยู่ด้านหลังไม่มีใครตั้งใจเลย ถ้าไม่ตั้งใจจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ อ่ะเด็กๆค่อยๆลืมตาค่ะ ค่อยๆลืมตา อ่ะ ยกมือซ้ายขึ้นมากำมะนาวหนึ่งข้างกำมะนาวหนึ่งลูก เอาเข้าไปในปากอึ๊บ ลูกที่สองขึ้นมา เอาเข้าไปในปากอึ๊บในปากเด็กๆมี มะนาวทั้งหมดสองลูกฉะนั้นไม่มีเสียงนะคะ วันนี้คุณครูน้ำฝนไม่ค่อยสบาย ไม่มีเสียงนะคุณครูน้ำฝนไม่ค่อยมีเสียงเด็กๆฉะนั้นเด็กๆจะต้องเงียบ เงียบค่ะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเงียบถ้าเด็กๆคุยกันเด็กๆจะฟังรู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะเพราะคุณครูน้ำฝนไม่มีเสียงเลยวันนี้นะคะอ่ะหันหน้ามาค่ะ เด็กพูดตามคุณครูสัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วย อาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีมีประโยชน์ อ่า เด็กๆรู้จักอาหารห้าหมู่ไหมคะ รู้จักไหม ไอชูห้าหมู่ขึ้นมาสิคะอาหารห้าหมู่พูดตามคุณครูอาหารห้าหมู่ หนึ่ง โปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต สามเกลือแร่ สี่ วิตามิน ห้า ไขมัน ไหนเมื่อเช้าใครทานข้าวเช้ามายกมือ โอ้โห ไหนใครชอบทานผักยกมือค่ะ เก่งมากเลย อ่าใครที่ชอบทานผักจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ร่างกายมีร่างใหญ่
อ่ามีกล้ามใหญ่ด้วยถ้าผู้ชายใครอยากมีกล้ามใหญ่ทีนี้เรามาดูนะคะแต่ละหมู่ว่ามีอะไรบ้างฟังนะถ้าคุณครูน้ำฝนถามเดี๋ยวตอบไม่ได้นะทีนี้เราเรียนอาหารหลักห้าหมู่คุณครูน้ำฝนจะพาเด็กๆทำอาหารเด็กอยากทำอาหารไหมคะ โอ้ ไหนใครอยากทำไข่ไดโนเสาร์ยกมือ โอ้ ไหนใครอยากทำไข่ยัดไส้ยกมือ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะอ่ะเด็กๆมาดูนะคะตั้งใจฟังนะวันนี้คุณครูน้ำฝนไม่มีเสียงนะฉะนั้นเด็กๆจะต้องอมมะนาวเข้าไปนะคะอ่ะหมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีนในนี้เด็กๆเห็นอะไรบ้างในนี้ อันนี้อะไรคะเด็กๆดื่มทุกวันเลยคืออะไรลูก นมแล้วก็อะไรเอ่ยไข่แล้วก็มี ปลา แล้วก็มีเนื้อสัตว์นะคะหมู่ที่หนึ่งจะเป็นไข่เป็นนมเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะโปรตีนหมู่ที่หนึ่งคือโปรตีนหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตอ่าคาร์โบไฮเดรตเด็กๆเห็นอะไรบ้างในนี้
ขนมปังจ้า
อ่าขนมปังอันนี้ไม่ใช่ยานะลูกอันนี้คือข้าวที่เด็กๆทานข้าวขนมปังหมู่คาร์โบไฮเดรตนี้จะได้จากข้าวจากขนมปังนะคะจะเป็นสารอาหารจากพวกนี้เลยเป็นข้าวเป็นขนมปังที่เด็กๆทานทุกวันนะคะทีนี้ต่อไปหมู่ที่สามเด็กๆเห็นอะไรคะ
ปลา
อะไรเอ่ย
ปลา
มีผักมีผลไม้ไหมอย่างผลไม้อย่างมีผักมีผักใบเขียวผักสีแดง ไหนใครชอบทานผักอ่า อันนี้จะเป็นเกลือแร่นะคะเด็กๆทานเกลือแร่เยอะๆทานเยอะก็ไม่ดีทานน้อยก็ไม่ดีทั้งหมดทั้งห้าหมู่นะคะต้องทานให้สมดุลกันอ่าต้องทานให้หมดให้ครบห้าหมู่ใครที่ทานอาหารตอนกลางวันเด็กๆไม่ชอบทานผักนะ อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆเอามือไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆใครเอาขาออกมาเอาขาเก็บเก็บขาเวลานั่งนะคะเด็กผู้หญิงเมื่อเช้าคุณครูน้ำฝนสังเกตเห็นเวลานั่งอ่ะเด็กๆนั่งเด็กๆนั่งชันเข่าได้ไหมคะไม่ได้นะเด็กผู้หญิงเอากระโปรงปิดเข่าไว้ เอากระโปรงคลุมเข่าไว้ลูกห้ามเห็นขานะ ต้องนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็เอามือไว้ที่ตัก ผู้ชายก็เก็บขาเข้าไป
ขา
อืมปิดไว้ลูกคลุมเข่าไว้อ่ะหันหน้ามาต่อหันหน้ามาต่อ ต่อมาหมู่ที่สี่เด็กๆเห็นอะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้ หมู่นี้จะเป็นวิตามินอ่ะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเหมือนกัน ทานวิตามินในใครชอบทานผลไม้ยกมือ โอ้ ผลไม้มีอะไรบ้างเด็กๆรู้จักผลไม้อะไรบ้าง อะไรคะ มีประโยชน์มีแตงโมมีกล้วย มีอะไรคะ มีสับปะรดด้วยเมื่อวานเราทานอะไรไป อ่าเมื่อวานเราทานสับปะรดไปคุณครูสังเกตเห็นบางคนไม่ค่อยชอบทานผลไม้ ไม่ดีเราต้องเราต้องทานนะคะลูกเราต้องทานผลไม้ทานผัก ต่อมาหมู่สุดท้ายเลยหมู่ที่ห้า หมู่ที่ห้าคือไขมัน ไขมันเราจะได้จากอะไรบ้างเดี๋ยวใครเคยเห็นไขไขมันได้จากอะไรบ้าง ในนี้มีอะไรบ้าง ได้จากอะไรคะมะพร้าว ในใครเคยเห็นไข่ใครเคยกินหมูกระทะ เห็นไหม ไขมันจะมีไขมันที่ได้จากธรรมชาติแล้วก็ไขมันที่ได้จาก สัตว์ด้วยใครเคยกินหมูกระทะเราจะเห็นก้อนไขมันที่เป็นก้อนมันของมันหมูเคยเห็นไหมคะอ่าอันนั้นก็เป็นไขมันเหมือนกันไขมันทุกห้าหมู่นี้ให้เด็กๆทานให้ครบห้าหมู่ทานเยอะไม่ดีทานน้อยก็ไม่ดีเดี๋ยวเราจะขาดสารอาหารนะคะเดี๋ยวประโยชน์คุณครูน้ำฝนจะทำเป็นคลิปให้เด็กๆไปดูที่บ้านนะเพราะวันนี้คุณครูน้ำฝนไม่มีเสียงเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เด็กๆไปเปิดดูที่บ้านนะคะในใครเคยดูคลิปของคุณครูน้ำฝนยกมือ โอ้ เก่งมากเลย อ่า ในนั้นจะเป็นสรุปเนื้อหาที่เด็กๆเรียนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มาโรงเรียนก็เข้าไปดูคลิปได้เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้เด็กๆไป ทานนมก่อนแล้วค่อยทำกิจกรรม